ทะเลไทยสวยงามมีคุณค่า เราต้องร่วมกันรักษาดูแล PEA ให้ความสำคัญกับท้องทะเลไทย โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้ที่มีความงดงามและยังเป็นแหล่งสร้างรายได้ สร้างเศรษฐกิจให้กับชุมชนอีกด้วย โครงการปะการังเทียมจึงเกิดขึ้นและดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดท่านผู้ว่าการได้เดินทางไปเปิดโครงการบ้านปลา PEA ระยะที่ 3 จังหวัดปัตตานี ไปติดตามพร้อมกิจกรรมที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นคือการติดตั้งหลอด LED ที่มัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีค่ะ
บ้านปลา PEA เห็นผลจริง เกิดแหล่งเพาะพันธุ์ปลาใหม่ สร้างรายได้ให้ชุมชน PEA เดินหน้าระยะที่ 3 เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2558 นายเสริมสกุลคล้ายแก้ว ผู้ว่าการ PEA เป็นประธานเปิดโครงการปะการังเทียม บ้านปลา PEA คู่ทะเลไทยระยะที่ 3 โดยได้รับเกียรติจากนายวีรนันท์เพ็งจันทร์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี พร้อมหัวหน้าส่วนราชการร่วมในพิธี มีนายอัมพลฟักทอง ผู้อำนวยการไฟฟ้าเขต PEA เขต 3 ภาคใต้จังหวัดยะลากล่าวรายงาน ณ ท่าเทียบเรือจังหวัดปัตตานี โครงการปะการังเทียมบ้านปลา PEA คู่ทะเลไทยเริ่มดำเนินการระยะที่ 1 เมื่อปลายปี 2556 เพื่อสนองพระราชสวนีและเฉลิมพระเกียรติ ถวายความจงรักภักดี เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่ทรงเจริญพระชนมายุ 80 พรรษา ในปี 2556 และประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี จึงดำเนินงานต่อเนื่องในระยะที่ 2 รวมแล้วสามารถสร้างบ้านปลาได้กว่า 2,000 หลัง ด้วยความร่วมมือของหลายภาคส่วนได้แก่จังหวัดปัตตานี กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง กรมเจ้าท่า กรมประมง กรมอุทกศาสตร์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี เทศบาลเมืองปัตตานี องค์การบริหารส่วนตำบลตะโลกาโป และกองทัพเรือ โดยได้นำวัสดุปลดระวางของ PEA เช่น เสาไฟฟ้า ลูกถ้วยไฟฟ้า หม้อแปลงไฟฟ้าเป็นต้น นำไปวางเป็นแนวปะการังเทียม เพื่อเป็นแหล่งที่อยู่อาศัย เป็นแหล่งหลบภัยของสัตว์น้ำนานาพันธุ์ สำหรับในวันนี้เป็นการดำเนินการต่อเนื่องเป็นระยะที่ 3 เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2558 ถึง 30 ตุลาคม 2559 นอกจากนี้ PEA ยังได้ติดตั้งหลอด LED ให้กับเรือประมงพื้นบ้านจำนวน 100 ลำ เพื่อช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานของชาวประมงพื้นบ้าน เสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนชาวประมง ช่วยสร้างรายได้ให้กับชุมชนอีกทางหนึ่ง